โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย
อัดแป๊บ เอาเดี๋ยวกูเปิดเองครับกูเปิดเอง
เสือเงียบ ไม่เราเปิด
โอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็นี้เกมของ Minecraft เช่นเคย
สกายวอร์ตอนนั้นยูโรเปิดแล้ว
ยังไม่เกมของ UHC RUN นะครับผม ตอนนี้มาอยู่กับนิคงคนเดิมเพิ่มเติมคือเฮี้ยมากนะครับ โอเค ครับ
ตอนนี้เธอก็ได้ตายไม่รู้นะยูโรแต่ว่า
โอ้ผมลงในเทพเป็นไงไม่ต้องกลัว
ผมก็ลงเป็นแต่ว่าตาย
ไฟ ไม่รู้มันเป็นไม่รู้ใครทำสกิน
โอ้ เปิดมาก็เจอเจออ้อยแล้ว
ทำอะไร เอ้ากูว่าเจอไหมอ่ะวะ
ทุกคนก็เจอ สิบอันแล้วเนี่ย
มึงร้อนมาเนี่ย
เพิ่งเปิดมาสิบอันแล้วเจอเก็บ เก็บอีก
เฮ้ยเจอทำ
ก็เหลือ
ทำเฮียอะไรไอ้สัส
ทำบอล
ทำโคตรชั่วเลย ตอนนี้กับนิโคเหมือนเดิม
ยูโรเคยเห็นไหมฟูไดมอนด์ ฟูไดมอนด์สิบแปดนาที
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ฟูเจอ้อย เราไม่เจอมัน
สอง โอเค มาให้ไปไป ครับอันนี้บอกมีอ้อย
จบไปกี่อันนะ จะเปิดกี่อันนะ สิบสองยัง
ก็ขุดแค่หกอันจบ ง่ายดิ
แค่หกไม่แบ่งยูโรใช่ไหม
ขุดกระจกแค่หกอันขุดขุดนั่นแค่หกอันอ่ะขุดทรายแค่หกอันพอ ก็ได้สิบสอง
อ๋อ นึกว่าไม่แบ่งยูโร
ไม่เคยเล่นนิสรันใช่ไหมเนี่ยเด็กนี้
ได้แล้วมั้งเคยเล่น เราบอกเราบอกว่าไม่ต้องแบ่งยูโร
ใครวะมีคุงแล้ว
คือใคร
เราเองเลย
ไหนว่าไม่เจอหมออะไรเลย เจอสักหน่อยก็ยังดี แกะก็ได้ ไม่มีมีแต่ไก่ ไก่รักเรา
ฆ่าไก่ไปก่อนเดี๋ยวควาย
เจอหาโอเคแกะละ ไม่เจออ้อยแมว
อาหารอาหารอาหาร เจอเอ้ย ชุบทอง โอ้ยโอ้ยเลวิน
ไหนไหน
ไม่
อ๋อเราก็เจอ
ไม่อัพเลยของเราเลย เอาอัพหรือแย่งเลวินเรา ชั่ว เจอแกะอ่ะ
ใช่เหรอ เราไม่แย่งเราเราแค่ขุดทอง
เจอแกะว่ะ เจอแกะ เจอแกะว่ะเฮ้ยเจอแกะ
เราเราฆ่าไม่เอาแล้ว แค่นี้
ไปละลงเลวินละ อัพมึงลงเลวินกูอีกแล้วเหรอ กูไปเอาก็ได้ว่ามึงเอาไปเลย มึงเอาไปเลยกูหาใหม่ก็ได้ แกะเยอะจังวะตอนนี้
หาเพชรก่อนไม่ต้องหาเพชรก่อนไม่ขี้เกียจละ ไป
เฮ้ยเจอเพชรว่ะอัพ
เราก็เจอ เฮ้ย skeleton ไม่กล้าบอกเลย
อืม บวกไปได้ skeleton ในอันนี้มันไม่ใช่ auto
ก็เลือด เราเลือดเราเลือดไปแล้ว
อัพมึงอย่านะครับ
คือตัว บุกไม่เทอไม่ได้แล้วเราเรามา
เจอใช่หรอ
มา
เจอเธอ สัตว์บอกเจอเธอเจอเธอไอ้เหี้ย
เยอะ
มึงบอกกูเมื่อกี้ว่าเราเจอในเธอแล้วอ่ะกูเจอในเธอแล้ววะ
ยูโรเจอ
ไม่ อ๋อ
ทำแอนวิลไปสองอัน ทำดาบชาร์จล้าง
เอ้ยมีเหล็กเยอะนะนั่นเหรอวะ
โอ้
โอ้ไม่มีเหมืองเลยยี่เป็ด มีแต่ภูเขาเมืองอะไม่ ชิบตายละ
ไป โคเดมอนไหม
ฟูล่า แหมสัตว์
ไปเลย ป้องกันตัว อืม คือแล้วว่ามีโอกาสในที่
ลามึงเห็นบอลลาวาอย่าลงเหมืองข้างๆไว้กูลงอยู่ ปรับอีกแล้ว ที่เขาเล่นกันเหรอวะ
วิธีธรรมดาเราเราอยากเล่นเดี๋ยว มันตายง่ายดีเออไม่ใช่
รันหนุกกว่าเยอะ
มัน
วางผิดไอ้เหี้ย
เราไม่ชอบแค่อย่างเดียวแค่อย่างเดียว
โอ้วางผิดอีกแล้ว
ทำไม เลวินนี่เล็กน้อย มีแค่นี้เหรอไปลงไปขึ้น
อืม อืม
กูเดมอนนะ
อืม
ยังไม่เจอออกซิเดียน เดี๋ยวเดี๋ยวยืมที่เอนชาร์จหน่อยเนาะ
เหล็กไปไหนวะ
เรานี่มีเต็ม
ก็ขุดเหล็กนะ
เฮ้ยเจอเออตกยูโรลาก่อน
ครับไอ้ซ่าเล่นดีๆดิเรียกหน่อย
ยัง ยังไม่ตายยังไม่ตายกินเก็บก่อน เล่นเลยนะ
โอ้โหจะหล่นไอ้สัส
ตายอยู่แล้วคนอย่างเรา
เกือบกันแล้วกู
โอ้ย creeper สามตัว
อยากบอกนะ
กินเก็บก่อนบวก
โอ้โหบวกทำไมวะ
กินเก็บ
เสียเลือดเปล่าๆ
เอ้ยเอ้ยเก็บไม่ อ่ะ
เห็นไหมก็บอกเอ้ยอย่าบวกเสียเลือดเปล่าๆ
ไม่เลือดเราเต็มเพราะเรากินเก็บ ผ่านละ
เพชรตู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 เฮ้ยเสียซอมบี้
เพชร
เสียซอมบี้
เฮ้ยเป็นซอมบี้อย่าง ก็น่าเจอละซอมบี้ ไม่รู้ว่าเราอยู่เหมือนเดียวกันนะ
น้ำเยอะ เออแล้วมึงลงเหมืองกูเบอร์ ทุกครั้งเลยเห็นไหมว่ากูเจอเหมืองชอบลงเหมืองเดียวกู มึงมาเหมืองใหม่ไปสัตว์
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยทำไมมันเป็นหินแบบนี้เหมือนกับมีคำสาป
โอ้ ยใจเอ้ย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 
ดูเจอสปอน
เอ้ยเย้ย
เพชรไม่หรอก
จะจะตายจะตาย โอ้โหโอ้
เลือดเลยเท่าไหร่
ดูดิ กูแท็บดูไอ้อย่างเงี้ย
ทำดาบครับก่อนเนาะเรายังดาบอยู่นี่เลย
ผู้หมายเลวิน ช่วยแล้วเลวิน อ๋อ
ที่สายชาร์จไอโฟน
เขาขี้คันเล่นกันเหรอ
อ๋อซอมบี้เนาะเยอะไปไหนวะ
เออไม่ใช่คนละเหมืองกันแม่
เฮ้ยไม่มีเพชรเลยเหรอวะเออนี่เจอแล้ว บนจริงมาเลย โอ้สเกตันอย่า
ไม่ใช่เหรอ
no no โอ้พูดไอ้เพื่อเกตันนี่แหละไอ้สัตว์เออ
เออเราเกลียด skeleton
ขอโทษเกตัน กูจะไม่เล่าล้างเผ่าพันธุ์มึงแล้ว
แต่ว่าจะฆ่าพอมัน คือโอ้ไม่ใช่ออกซิเจน ออกซิเจนคนเยอะ
ตายแล้วกู
สร้างประตูนรกว่ะ
ตาป้ามึง
ไม่มีเธอ
เจอ Nether บ้างไหม
ไม่เธอไม่เหลือเธอ
รู้ใช่ไหมวะ
เหล็กให้เยอะสร้างไอ้นี่ให้เยอะ
จริง เจอ Nether บ้างไหม
เพชรมอนคนละเหมืองนะยูโร
กลางไม่เซเว่นยังได้
แต่เราเจอเพชรเลย
เจอ Nether บ้างไหม
ไม่เจอ ลาพิษ เธอจ้า เฮ้ยเลวินซ้ำซ้อนเลวินก็
กูรู้มึงเจอในวินที่มีลาวาใช่ไหม
ไม่มีเดียวเอ้ยมีลาวาอันนึง
ลาวาเลยวินกูเสร็จอย่ายุ่ง
แมวเพชรก่อนนะ เราจะไม่ ไปทางนั้นเหรอ ที่ทองมาแล้วโอ้ย เลื่อนรถหลัง
เล่น safe safe หน่อยพยายามอย่าเลือดลดมากมากมาก
ชาลีพอนี่ชอบเลือดเยอะ
เฮ้ย เจอเพชรแต่ไม่เจอทองอะไรวะ
เราเจอทองแล้ว
ชีวิตไม่โคตร
นั่นทองอยู่ที่ลาวา ที่ไม่ไปตรงนี้ เฮ้ยคนนี้เหรอเฮ้ย มันกับเจอสปามอน
มันควรเจอตั้งนานแล้วเจอเยอะใช่ไหม
ยูโรมีสายชาร์จให้มึงไหม
เริ่มบน
เอาเนี่ย
เยอะมากเลยวะ
ค่ะดีดีมาก เดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก ยูโรมึงอย่าไปเบี้ยวนะ โอ้โหใช่ผมนะกูเห็นโทรศัพท์มึงยูโรนอนตายอยู่นะ แล้วขามันเป็นอะไรยูโร ขาเป็นคน อิง กูเจออีกสิบบาท เจอนี่เท่าไหร่นะ เป็นสี่สิบเป็นสองร้อยสี่ ห้า หายแอบนี่ ตังใครที่บ้าแล้วมึง ตังกูนี่ตังพวกกูนี่แหละเต็มบ้าน ไปสู่ตังพวกมึง เอาไม่เอา กูให้การค้าแล้ว ตังใครก็จีเอากูมันยังมากเอา เช็ดไม่ออกล้างไม่ออกด้วย ใหญ่ ว่าก่อนก่อนที่หายได้เยอะ
เอาเอาเอากูตาย
อ่ะ
กูตาย
นะ
โดนอะไรวะ โดนอะไรวะเอา creeper โอ้โห
เออไปกินบ้านน้องชายพี่ชายไหม
ยูโรดูเราก็ได้อย่าพึ่ง
เออ
ดูเราดีกว่า
เออพี่ชายดีแล้วไป
เราเอาได้นะ สี่คนก็เอาได้
ไปรีบสกายวอล์กแป๊บ
ให้พี่ชายดีกว่านะ
แป๊บยูโรเนี่ยดูก่อน
อ๋อไม่ทันแล้วออกแล้ว
กูไม่ให้พี่ชายที่ขยันลง
เล่นบีบีไป
ทีวีลบแล้ว
เล่นบีบีไป
เครื่องมันเด็ก รับเกมไม่ได้ รับเกมเยอะมาก
เฮ้ยแหลกเฮ้ย
ยูโรไหนไหนบอกว่ายูโรยูโรจะไม่ตายก่อน
ไม่ผมจะรอ ต้องเราจิตเตอร์คลิกอ่ะไม่คลิกได้
เดี๋ยวเล่นยูซียังไม่ได้หายูโร
กูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ากูมีเบอร์จริง
เก็บไป
มาหากมันไม่แห้งง่ายแล้วกัน
โอ้
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์สาม กบเรา
แล้วผมมันบอกว่ามันมันเพิ่งนึกได้ว่ามันมีเบอร์มึงในเครื่อง
ไปดิ
กูจำได้ว่ากูเคยขอมึงไว้
เราเล่นโอ้
ยูโรให้พ่อกับแม่แกเหรอ
ไป
บอกทำไมเด็กกด
เออ
เอาพี่น้องส่งให้เด็ก
โอ้ยคิปเปอร์
อันนี้
คนไหนเนาะ
คิปเปอร์ไม่
ไอ้กบ ไอ้กบไอ้กบตายซ้ายกบ
บอกแล้วทำไมยูโร
ขอโทษ อย่ายิง
น้องเป็นตุ๊ดเหรอ เอามือออก
อย่ายิงเลย
ไอ้น้องไอ้ตุ๊ดเหรอ
อย่ายิงเลย
ตามจริงแล้วว่าให้ยูโรหา
ยูโรขอแก้ได้
Nether ให้ แต่จริงๆแล้วยูโรก็
โอ้
เดี๋ยวเธอไม่เจอเอ้ยแหลก
เออได้
โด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 
ไม่อะ
โดนอะไรอ่ะ
หาด้วยสเปสเปเชียล
ฮะ
โดนอะไรลูก
โดนนั่นแหละ
โดนอะไร
อ่า
โดนอะไรมึงอ่ะ
โดนนั่นแหละ
ไอ้ไหน
อันนั้นแหละ ต้องขาโดนขาจบ คลิปนิ้วชิบหายเลย เอามาคอมโบมาแล้วแต่ยัง ดีมากหันมาหัน
วุ้ยดีแท็กมันให้ป่วยแล้วมันส่งท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เล่นเน็ตได้เต็มประสิทธิภาพที่สบายแค่ร้อยสี่สิบเก้าบาทนานสิบห้าวัน น่าสนใจอยู่นะ
ไม่สนไม่สน
ฟังเร็วดีกว่า
มึงทำแค่ห้าโมงนะ
ทำดาบชาติ
แค่ห้า
เรื่องของโอกาสสามสิบ
มึงไม่รู้แล้ว
สัตว์นี่เขาไม่แค่ดับช่างห้าไม่ใช่หรอวะ
เรื่องขอรหัสเน็ตได้เป็นไง โรบอกที่
ไม่รู้ว่า
ศูนย์แปดหนึ่งห้าเก้าเก้าสี่หนึ่งสองห้า
ฮัลโหล my friend กูขอโทษอย่ายุ่งกับกู อย่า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 ยุ่งกับเบสผม หายหายหายเอ้ยตึ๊ดเอ้ยกูตาย ไม่เล่นละเล่นพีบีไหมหัวร้อน
ไม่
มีความรักที่ดีไงคือจำได้
ไม่หัวร้อนอ่ะมึงพีบีละ ไอ้เอาหัวร้อน
เอ้ย
ยูโรอีกหนังนานไหม
นะ
ไม่รู้นะ มันอาบน้ำหรือว่ามันตายวะ
อืม
เราไม่รู้
ฮัลโหลอัพก่อนนิด
อะไร
มึงมาเคลียร์การ์ดแม่งบูทให้กูด้วย มาหลุดพีวีมาเล่นนะโอ้ยใช้ ใช้ทีซีจะเปล่าอะไรวะ ไอ้เอ้ยใช้ทีซีจะเปล่า
เฮ้ย เราเกิดได้ศูนย์ศูนย์
เปิดเข้าลงแท่นหนีควาย หลังมึงอะ ไอ้เหี้ยปืนสุดโหดอะไรวะ ไอ้ควายมา มาโชว์ โชว์ให้ดูเลย พวกกัด
ไม่เห็นตัว
เดี๋ยวไอจะโชว์ให้ดูไอ้พวกกัดทั้งหลายเอ้ย
ผมก็อยากได้ที่โดน
สามแยกเครื่องสามแยก ขึ้นหนึ่ง แท่นไหนสัตว์
สวัสดี เราพูดไม่ชัดนะเราทาริมากเลย
มันนี่ทำไมวะ ดับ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 หนึ่งดับหนึ่ง
เฮ้ย
วาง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  วางเลยวางเลย แท่นหนึ่ง
โล เราฆ่าได้หนึ่งตัว
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะนี่ อุ้ยเฮีย
ยูโรเราฆ่าได้หนึ่งตัว
สามแยกสามแยก สามแยก มันวีมันวี
ตายละเออ